ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับก็เจอกันอีกคลิปหนึ่งเนาะก็มื้อนี้ก็มีประเด็นหน่อยนึงก็คือมีน้องผู้หนึ่งแกเข้าไปถามไปถามในคอมเมนต์นะนะว่า รอก Shimano เอฟ เอ็กซ์ เบอร์ สี่พัน เอ้ย Shimano เอฟ เอ็กซ์ สองพันสิบเก้า นี่สามารถตกหน้าดินได้ไหมว่าซั่นเพิ่นว่าจั่งซี้วันนี้มันเป็นคลิปของนาเทิงนะครับนาเทิงผมเข้าไปตอบคอมเมนต์แกวันนี้แกก็เลยเข้ามาถามผมก็เลยแนะนำไปแล้วว่าตกได้นะครับเบอร์ สี่พัน ใส่คัน เก้า ฟุต สิบ ฟุตนะฮะอ่าถ้าเบอร์ สามพัน สี่ สามพัน ก็ใส่ แปด ฟุตกับ เจ็ด ฟุตเนาะครับประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเรื่องความทนนี่ก็ต้องก็ก็ต้องเบิ่งกันต่อไปแต่สำหรับผมนี่ผมก็ซื้อมาห่วยว่ามันครบทุกเบอร์แล้วไหมครับเบอร์ สี่พัน ก็มีนะครับ สี่พัน มีสองตัวเนาะเบอร์ สี่พัน เบอร์ สี่ สามพัน ครับผมอันนี้เบอร์เบอร์ยังนี่เบอร์ สองพัน อ่าเบอร์ สองพันห้า นี่อยู่ในกล่องครับทางหลังอยู่ทางหลังมันหกผมบ่อยากถ่ายให้เบิ่งหรือสิเบิ่ง <laughs> เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งผมขออนุญาตวางกล่องแป๊บหนึ่งนะครับเด้อแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวครับนี่ครับเบอร์ตัวนี้เบอร์ สองพันห้า เอช จี นะครับเนี่ยผมใส่มาในกล่องพลาสติกแล้วก็มีตัวใดอีก Shimano มี Shimano Sienna เบอร์ สี่พัน นะครับ Shimano สี่พัน แล้วก็ Sienna เบอร์เบอร์ สองพันห้า บ่ตัวนี้รุ่นเก่าครับผม Shimano เบอร์ สองพันห้า ครับแล้วก็ Sienna น้อยมีอีกอยู่ทั้งหลังอีก <laughs> อยู่ทั้งหลังอีก Shimano ได้ครับนั่นเห็นแวบๆเหมือนกับ Shimano ได้ข้างในหั่นทั้งลุมกับแมนก็ก็เว้ามันก็จังใดล่ะมันอดใจบ่ได้เนาะครับเนาะเว้าถึงว่าเห็นราคาแล้วก็มันมันก็จับต้องได้อะนะครับก็ล่าสุดก็ผมก็ซื้อโตนี่มาใส่เป็นอ่า Nessie นะครับ Shimano Nessie แล้วก็เปลี่ยนน็อบใหม่ตอนแรกว่าสิลองเปลี่ยนน็อบตัวนี้มันเปลี่ยนบ่ได้อ่าเสียหน้าเปลี่ยนบ่ได้มันเป็นมุดย่ำตายมันก็ไม่ว่ามุดย่ำตายดอกแต่ว่ามันถอดออกมาแล้วมันมันคล้ายๆกันระหว่างตัวตัว เอฟ เอ็กซ์ นะครับมันแกนมันใหญ่มันต้องเด็ดแต่งแกนหรือว่าระเบิดแกนเปลี่ยนเปลี่ยนแกนใหม่ถึงจะใส่น็อบแต่งได้ครับแล้วก็อีเอียงนี่เรียวโกะ เรียวโกะเมกะตอนว่าซั่นเก้าร้อยกว่าบาท แต่ว่า knob งามนะครับ ขางาม knob งามเลย เรียวโกะเมกะตอนตัวนี้อ่าลายคาร์บอนไฟเบอร์นี่ ผมจัดการเองครับ ติดเอง หกดี สติกเกอร์ หกดี ติดเลย <laughs> แปลกประหลาดดีครับก็ก็ถามว่าโอเคครับ เนี่ยอุปกรณ์ก็ซ้ำนี่แหละครับ ของผม ก็บ่ได้มีหยังหลายดอกก็ฟูราโดดีซีบ่ช่วงนี้ก็บ่ได้ใช้อ่าไดว่าทาทูล่ากับบ่ได้ลงช่วงนี้ ประกาศขายอยู่ ผมสิขายทั้งชุดให้ห้าพันดอกว่าซั่นไดว่าทาทูล่าทั้งคันทั้งหลอดนะครับ แต่ว่าผมบ่ส่งเด้เอออยากได้มารับเอาอยู่บ้าน <laughs> ครับ เออ มีหยังอีกเนาะก็บ่มีแล้วล่ะครับ เออเออมีคันอยู่สองคัน มีคันอยู่สองคันเพิ่งเพิ่งได้มาใหม่นะครับ ก็เป็นอ่าคันชิมุกุเบจิกนะชิมุกุเบจิก เป็นคัน jigging ทะเลนะครับ jigging ทะเล แต่ว่าผมลองเอาไปตกปลาน้ำโขงมันก็มันก็โอเคอยู่ครับ แล้วก็คันฮานามิคันราคาถูกคันตันนะครับฮานามิ ตัวนี้ก็แข็ง แต่ว่า โอ้ยจะสิว่าจั่งใดเว้ยมันบ่มีคันตันบ่มีกระดูกนะครับเออเป็นทื่อๆเป็นทรงเงียกับแต่ว่าก็เอามาเดี๋ยวเอามาทดลองด้วยความอยากคือกันนะครับโอคุหมอกโอคุหมอกโอคุมาก็หลายตัวอยู่เอเลนี่แหละ ชิงหลิวก็เติบนึงครับ แต่ว่าบ่ผมก็บ่ได้เก่งชิงหลิวดอก แต่ว่าซื้อมาประดับบารมีไว้ว่า ให้เขาเจ้าถามว่า คุณมีชิงหลิวไหม มีว่าซั่น <laughs> ซื้อซื้อไว้ตอบนะครับ อ่า อันนี้ก็คันชิงหลิวคันซูม ซูมของ วี แบท นะครับ คันซูมเนาะบ่ต้องอันนั้นดอก เพราะว่าในคลิปเขาเจ้าก็ลงหลายแล้วล่ะแต่มีแต่ของจีนดอก ชิงหลิวก็ได้นะครับ มีทั้งเทิงกับอีหยังนี่โนบุด้ามหวายมากับมังกรดำที่เหลือเองโอ้จะเอียงบุอันนี้ อันนี้ลอกเฮ็ดเองนะครับเด้อตัวนี้ทำเอง ซื้อลอกมาแล้วก็เป็นคันคัน spinning ธรรมดานี่แหละคันคันน้อยของชิมาโน่แหละผมเอามาคันราคาถูกผมเอามาตัดด้ามออกตัดด้ามออกแล้วใส่ตัวนี้เข้าไปกาว่าสิเล่นแบบคล้ายๆว่าเป็นสปิลนะครับ เป็นสปิลแต่ว่าคันมันสั่นเฮ็ดไว้ไว้ลงน้ำเทื่อดอกขี้ฝุ่นจับไว้แล้วนะครับกองอุปกรณ์อุปกรณ์ก็เก่าๆตั้งแต่สมัยเมื่อหลายปีนะครับ อันนี้อะไรเอ่ยบานิก บี จี สามห้าศูนย์นะครับบานิก บี จี ตัวนี้เอียงน้อย โนโวห้าศูนย์ ครับ ลงน้ำโขงลงดูอยู่คันนี้ใช้งานดู ตะกี้เป็นลอกเป็นลอกหักแล้วล่ะครับซุมื้อนี้ก็ บ่ได้ใส่ละปลดประจำการละนอนเล่นในกล่องเด้อ ครับ ในกล่อง ครับ ครับก็บ่มีหยังหลายดอก ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ไปตกปูตกปลาปานใดแต่ว่าสถานการณ์โควิดก็เริ่มสิคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นแล้วครับหนองคายก็ได้บ้านผม ก็อยากไปอยู่ลางเทื่อไปแล้วมันก็กระเทินสินะไปแล้วก็ต้องฟ้าวกลับคืนมาตอนแลงมามาตั้งอันด่านโควิดด่านเคอร์ฟิวอิหยังของเพิ่นนั่นล่ะ ต้องมา มันเคิกเวลานะครับเนาะ ก็ โอเคครับ คลิปนี้ก็บ่มีสาระหั้นล่ะ บ่มีหยังหลายดอกก็เปิดให้หมู่เบิ่งซื่อๆนะว่าผมอุปกรณ์ที่ผมใช้มีหยังแหน่นะครับก็นี่แหละ รอกตกปุ่มตกปลาคันคันเบ็ดนะครับ ก็ตามประสาคนมักเนาะครับเนาะ คนรักคนชอบนะ ครับเอาเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับโดนๆพ้อกันเทื่อนึงทักทายกัน ครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ